ตัวบ้านเนี่ยดีไซน์ด้วยโทนสีเทาสีน้ำตาลนะครับ character ก็ดูมีความแมนๆนิดนึงนะ เราจะเห็นว่าสเกลของตัวบ้านเนี่ยดูสูงแล้วก็โปร่งมาก เพราะว่าด้านในเนี่ยฝ้าเพดานสูงด้วยครับ ห้องนอนด้านหน้าตรงนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือด้านข้างเนี่ยมีประตูแล้วก็เปิดไปยัง Pocket Garden ชั้น 2 ได้ เราอาจจะทำเป็นแบบเหมือนเป็น Family Area นะครับ เป็นห้องสำหรับครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกัน โอลิเวียเนี่ยเป็นแบบบ้านแฝดหน้ากว้างมากถึง 13.5 เมตรครับ เข้ามาภายในแบบบ้านโอลิเวียนะครับ แบบบ้านเนี่ยก็จัดว่าพื้นที่ใช้สอยอยู่สบายๆนะครับ ในส่วน living area เนี่ยก็ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาจากตรงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆใน Channel The Living by อยู่สบายนะครับ โครงการบ้านในโซนรังสิตเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะ แต่ทำเลหนึ่งที่จัดว่า Prime Area ที่สุดในโซนนี้นะครับ ก็คือบริเวณรัศมีรอบๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ เพราะว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง แหล่งช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยรวมไปถึงสถานศึกษาครับ อย่างห้างเนี่ยนอกจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็ต้องบอกว่าเพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสเปลรังสิตนะครับ ใครชอบดูหนังเนี่ยมีเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รังสิตนะสำหรับสายแต่งบ้านก็จะมี Index Living Mall นะครับ มี Home Pro รังสิตครับ ฝั่งตรงข้ามทางฝั่งพหลโยธินขาออกเนี่ยก็มีโลตัสรังสิตนะครับ เรียกว่าแหล่งจับจ่ายใช้สอยตรงนี้เพียบมากทีเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยผมพาไปดูโครงการซึ่งอยู่ไม่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ใกล้แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆทีเดียวครับ ผมจะพาไปดูกันที่ Grande Pleno พหลวิภาวดี 2 จาก AP นะครับ ตัวโครงการเนี่ยเข้าถึงได้สะดวกจากทางถนนพหลโยธินนะครับ ผ่านทางเส้นถนนภาระจำยอมเส้นนี้ซึ่งเชื่อมต่อไปยังหลายโครงการของ AP ด้านในครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ Grande Pleno พหลวิภาวดี 2 ตามมาครับ ระยะทางจากถนนพหลโยธินไม่ไกลนะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับโครงการ Grande Pleno พหลวิภาวดี 2 จาก AP ครับ ก่อนเราจะเข้าไปในโครงการเนี่ยด้านหน้าก็ Security แน่นหนาดีทีเดียวนะครับ มีไม้กระดกนะ แล้วก็มีประตูเลื่อนอัตโนมัติ ถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับ คัดสรรสำหรับบันทึกทะเบียนแล้วก็ผ่านเข้าออกได้เลยครับ ถัดจากด้านหน้าโครงการนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Pleno Club ซึ่งเป็นคลับเฮาส์ของโครงการนะ ด้านหน้าก็จะมีส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะครับ เป็นขอบน้ำล้น สามารถว่ายออกกำลังกายได้ยาวๆเลยความลึกที่ 1.2 เมตรครับ ส่วนทางซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นสระเด็กนะลึก 60 เซน ซึ่งปรับเปลี่ยนเป็นเปิดจากุชชี่ได้ด้วยครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนสนะ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อ เข้ามาภายในห้องฟิตเนสนะครับ ฟิตเนสที่เนี่ยเขาวางคอนเซปต์ให้สามารถเปิดใช้งานได้ 24 ชั่วโมงนะ โดยที่ลงทะเบียนผ่านแอปคัดสรรของ AP ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถรองรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะ ที่อาจจะทำงานไม่เป็นเวลานะครับ บางทีกลับบ้านมาอาจจะอยากออกกำลังกายตอนค่ำๆตอนดึกๆนะ ก็สามารถมาใช้งานพื้นที่ฟิตเนสได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีลู่วิ่งนะครับ มีเป็นสกายวอล์กนะ แล้วก็จะมีจักรยานนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นดัมเบลยกน้ำหนักครับผมโครงการ Grande Pleno พหลวิภาวดี 2 เนี่ยพัฒนาบนที่ดินประมาณ 40 ไร่เศษนะครับ มีแบบบ้านทั้งที่เป็นทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดนะ ทาวน์โฮมเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร ส่วนบ้านแฝดมี 3 แบบนะครับ พื้นที่ใช้สอย 145 ไปจนถึง 161 ตารางเมตร ค่าส่วนกลางที่นี่อยู่ที่ 42 บาทต่อตารางวาต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านแฝดกัน 2 แบบนะในคลิปนี้ แบบบ้านหลังแรกที่พามาชมกันชื่อแบบว่าชอนครับ ชอนเนี่ยเป็นบ้านที่มีฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน ขนาดพื้นที่ใช้สอยรวม 148 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 35.35 ตารางวานะครับ เป็นบ้านแฝดหน้ากว้างถึง 11.4 เมตร ในราคาเริ่มต้นช่วงเปิดโครงการ 4.69 ล้านบาทนะครับ ตัวบ้านเนี่ยดีไซน์ด้วยโทนสีเทาสีน้ำตาลนะครับ character ก็ดูมีความแมนๆนิดนึงนะ เราจะเห็นว่าสเกลของตัวบ้านเนี่ยดูสูงแล้วก็โปร่งมาก เพราะว่าด้านในเนี่ยฝ้าเพดานสูงด้วยครับ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะจอดรถได้ 2 คันนะครับ บ้านจริงๆที่ส่งมอบเนี่ยก็จะเป็นพื้นเทคอนกรีตนะครับ แล้วเขาก็จะมีส่วนที่เป็นระเบียงเนี่ยตรงนี้ยาวตลอดแนวหน้าบ้านเลยก็สามารถวางรองเท้าได้นะครับ บ้านทุกหลังก็จะมี digital door lock ให้หมดเลยนะครับ พอเราเข้ามาถึงด้านในเนี่ยตรงนี้ชั้นล่างเขาจะเป็นคอนเซปต์ของ Open Plan นะครับ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ 6 ที่นั่งเนี่ยสบายๆนะ และพื้นที่ตรงนี้คุณจะวางโซฟาเป็นตัว L นะครับ L shape ขนาดใหญ่ก็สบายๆนะครับ ค่อนข้างจะพื้นที่เหลือเฟือทีเดียว ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีช่องหน้าต่างนะครับ รับแสงเข้ามาจากด้านข้างบ้าน ตรงมุมนี้ก็built-in ตู้โชว์นะครับ ตู้เก็บของสวยๆ ได้เลยเต็มแนวความกว้างของผนังนะครับ แล้วก็ความสูงฝ้าเพดานเนี่ย 2.7 เมตรทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งมากทีเดียว ทีนี้ผมอยากให้ดูลักษณะของการวางตำแหน่งของประตูครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นประตูออกไปลานด้านหลังบ้านครับ เราจะเห็นว่าเขาวางตำแหน่งตรงกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดประตูตรงนี้นะครับสองฝั่งเนี่ยก็จะช่วยระบายอากาศ แล้วก็ช่วยให้ลมพัด flow ได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับบ้านที่มีแปลงที่ดินใหญ่ๆเนี่ยพื้นที่ด้านหลังคุณก็อาจจะปูเป็นเหมือน deck ไม้นะครับแบบในบ้านตัวอย่างนะ สามารถเชื่อมต่อพื้นที่ outdoor นะครับกับพื้นที่ส่วนรับประทานอาหารเนี่ยเข้าด้วยกันได้เลยนะครับ space ตรงนี้ตรงกัน แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งข้างในทั้งนอกครับ ทีนี้พาเข้ามาดูในส่วนที่เป็นพื้นที่ครัวครับ ห้องครัวเนี่ยของจริงก็จะเปิดโล่งอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถกั้นเป็นประตูบานเลื่อนกระจกเองได้เลยนะ สามารถทำเคาน์เตอร์ครัวได้ขนาดใหญ่นะครับ เป็นตัว L หรือว่าจะเป็น U shape ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นหน้าต่างนะครับ เปิดระบายอากาศออกไป แล้วก็ประตูสำหรับเปิดออกไปลานซักล้างด้านหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยลักษณะของการวางแปลนผมอยากให้ดูนิดนึงครับ เขาสามารถถ้าสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับทำกับข้าวอยู่เนี่ย คุณลูกอาจจะนั่งทำการบ้านนะครับ นั่งดูหนังอยู่ตรงนู้นนะ เราก็จะสามารถมองเห็นกันได้นะครับ เพราะว่าจากพื้นที่ครัวตรงนี้มองเห็นส่วนนั่งเล่น แล้วก็ส่วนรับประทานอาหารได้เลยนะครับ เป็นแปลนที่ตรงกันเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำชั้นล่างนะครับ มีแบ่งพื้นที่สำหรับส่วนอาบน้ำนะ แล้วก็จะมีสุขภัณฑ์ของคอตโต้ให้ด้วยครับ ทีนี้ด้านหน้าบ้านเนี่ย ส่วนนี้เขาก็จะเป็นในส่วนที่เป็นเหมือนห้องนอนเล็กชั้นล่างนะครับ คุณอาจจะทำเป็นมุมสำหรับเป็น living area เป็นส่วนพักผ่อนเป็น family room อย่างในบ้านตัวอย่างก็ได้นะสำหรับขนาดของพื้นที่บ้านจริงๆเนี่ยจะสุดที่แนวนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวผนังที่เชื่อมต่อกับบ้านแฝดที่อยู่ติดกันนะครับ ตรงนี้ถ้ามีผู้สูงอายุนะครับ ก็สามารถใช้ห้องด้านล่างเนี่ยเป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งเลยนะครับ ขึ้นมาถึงพื้นที่ชั้น 2 นะครับ ห้องแรกที่พาเข้ามาชมกันเนี่ยเป็นห้องนอนเด็กครับ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่เล็กที่สุดบนชั้น 2 นะครับ แต่จะเห็นว่าเวลาเราวางเตียง 3.5 ฟุตนะ ตรงนี้ยังเหลือพื้นที่พอสมควรทีเดียวนะครับทำให้น้องๆเนี่ยสามารถมีพื้นที่สำหรับจะตั้งเป็นโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็built-in เป็นตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะวางตู้เสื้อผ้าแนวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเด็กโตแล้วมีข้าวของเยอะขึ้นนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็จัดว่าสบายๆนะครับ ทีนี้พามาดูห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนด้านหน้า ห้องนอนด้านหน้าตรงนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือด้านข้างเนี่ยมีประตูแล้วก็เปิดไปยัง Pocket Garden ชั้น 2 ได้ เราอาจจะทำเป็นแบบเหมือนเป็น Family Area นะครับ เป็นห้องสำหรับครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันทำเป็นห้องดูหนังก็ได้นะครับ หรือว่าห้องอ่านหนังสือก็ได้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยต่อเชื่อมกับระเบียงด้านนอก แล้วระเบียงด้านนอกเนี่ยผมอยากให้ดูนิดนึงนะครับ พื้นที่ในส่วนระเบียงด้านนอกตรงนี้นะก็สามารถจัดฟังก์ชันแล้วก็ใช้สอยได้ตามต้องการเลย คุณอาจจะเอาเก้าอี้นอนนะครับมาวางหรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ outdoor นะวาง coffee table ก็ได้นะครับ เพราะว่าระเบียงเนี่ยมีความลึกมากพอสมควรจะปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้บ้านชั้น 2 ก็ได้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีหน้าต่างทรงสูงช่วยนำแสงธรรมชาติลงไปยังโถงบันไดที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับก็ทำให้โถงบันไดเนี่ยไม่มืดด้วยนะ ห้องนอนทั้งสองห้องตรงนี้นะครับก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงโถงบันไดกลางนะก็จะมีแบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะครับมีแสงธรรมชาติเข้ามาจากหน้าต่างบานกระทุงด้านหลังบ้านสุขภัณฑ์ก็ครบถ้วนนะ ทีนี้เข้ามาในห้องนอน Master Bedroom ครับห้อง Master Bedroom เนี่ยคุณจะวางเตียง King Size 6 ฟุตหรือว่าจะวางเป็นเตียง 5 ฟุตแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะครับเหลือพื้นที่ปลายเตียงพอสมควรนะครับวางเป็น sideboard ทีวีนะครับหรือว่าตู้ปลายเตียงเนี่ยหรือว่าจะ built-in ชั้นสวยๆตรงนี้ก็ได้นะครับความสูงฝ้าเพดานเนี่ย 2.8 เมตรทำให้ภายในห้องเนี่ยดูโปร่งมากทีเดียวครับในส่วนของ Master Bedroom เนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น Walk-in Closet ด้วยนะสามารถเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหลังบ้านนะครับแล้วก็สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้านะครับขนาดใหญ่สูงจรดฝ้าเพดานเก็บของได้เยอะมากครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปห้องน้ำนะครับแบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยเช่นกัน นี่เป็นรายละเอียดของแบบบ้านชอนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแบบบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบบ้านหลังใหญ่สุดของโครงการตามมา แบบบ้านหลังต่อไปที่พามาชมกันชื่อแบบว่าโอลิเวียครับโอลิเวียนี่เป็นแบบบ้านที่มีฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 161 ตารางเมตร อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 43.7 ตารางวา ในราคาเริ่มต้นช่วงเปิดโครงการ 5.39 ล้านบาทนะครับโอลิเวียเนี่ยเป็นแบบบ้านแฝดหน้ากว้างมากถึง 13.5 เมตรครับ เข้ามาภายในแบบบ้านโอลิเวียนะครับแบบบ้านนี้ก็จัดว่าพื้นที่ใช้สอยอยู่สบายๆนะครับในส่วน living area เนี่ยก็ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาจากตรงเฉลียงหน้าบ้านนะครับเช่นเดียวกับพื้นที่ด้านข้างบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีแสงเข้ามาทั้งส่วน living area แล้วก็ส่วนรับประทานอาหารครับตรงนี้เนี่ยเป็นกระจก2ฝั่งแล้วก็บานใหญ่มากๆนะครับทำให้ space ด้านในเนี่ยดูโล่งโปร่งแล้วก็อยู่สบายครับ Space สำหรับส่วนที่เป็นรับประทานอาหารเนี่ยคุณจะวางโต๊ะขนาดใหญ่ 6 ที่นั่งก็ได้ หรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณอยากแบ่งพื้นที่บางส่วนนะครับเป็นพื้นที่ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันยังมี space เหลือๆนะครับอย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็เตรียมไว้เป็นสำหรับเหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับเป็น wine cellar นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีแนวของเสาโครงสร้างอยู่ ถ้าสมมุติว่าคุณจะกั้นเป็นประตูบานเลื่อนกระจกขนาดใหญ่นะครับเพื่อกั้นเป็นพื้นที่ private แต่ว่ายังสามารถมองเห็นกับพื้นที่ส่วนรับประทานอาหารส่วน living area ข้างนอกก็ทำได้นะครับทำเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้เลย ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ เดินเข้าไปได้ตู้ไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงบันไดทางขึ้นชั้น 2 นะ แต่ก่อนขึ้นไปดูชั้น2เนี่ยอยากพาไปดูกันตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับทางโรงรถนะครับ จะเป็นหน้าต่างช่วยนำแสงธรรมชาติเข้ามา จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยเนื่องจากมันเป็นบ้านหน้ากว้างถึง 13.5 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถแผ่ฟังก์ชันต่างๆนะครับ รับวิวทางด้านหน้าบ้านได้หมดเลยนะ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำครับ แบ่งพื้นที่อาบน้ำส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อย มีส่วนที่เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งด้วย มาถึงในส่วนพื้นที่ห้องครัวนะครับ แบบบ้านโอลิเวียเนี่ยสามารถทำห้องครัวได้ขนาดใหญ่ ๆ เลยนะทำเป็นเคาน์เตอร์ 2 ฝั่งครับ มีแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาจากช่องหน้าต่างด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นประตูออกไปยังลานซักล้างนะครับ ดูแบบบ้านด้านล่างไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยใช้สอยได้อย่างสบายๆนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อ ชั้นบนนะครับ ตรงโถงบันไดเนี่ยจะมีช่องหน้าต่างขนาดใหญ่เลยนะ สามารถรับแสงเข้ามาได้เต็มๆครับทำให้โถงตรงนี้สว่างมากๆนะ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยแบบบ้านโอลิเวียนะครับจะมี 3 ห้องนอนนะ แต่ว่าทุกห้องนอนเนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวหมดเลยครับเดี๋ยวผมเริ่มจากพามาดูห้องนอนด้านหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ master bedroom นะ เป็นห้องนอนที่อยู่ติดด้านหน้าบ้าน สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากหน้าต่างด้านหน้าได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะ ซึ่งสามารถเปิดระบายอากาศได้ มีพื้นที่อาบน้ำกว้างขวางใช้งานสะดวกสบายครับ เช่นเดียวกับห้องนอนนี้นะ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนเด็กที่อยู่ด้านหลังบ้านครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยลูกๆ สามารถอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับ วางเตียง 3.5 ฟุต แล้วก็ยังเหลือพื้นที่สำหรับเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสือนะครับ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ที่สำคัญห้องนอนเล็กที่มีห้องน้ำในตัวเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแล้วลูกๆ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวด้วยครับ มาถึงในส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับ ตรงนี้เนี่ยวางเตียง King Size 6 ฟุตได้สบายๆครับ รับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหน้าบ้านได้เต็มๆเลยนะ เช่นเดียวกับพื้นที่ปลายเตียงครับ ตรงนี้ก็สามารถติดทีวีนะครับ วางตู้หรือว่าจะบิ้วตู้โชว์ขนาดใหญ่ก็ทำได้ครับ ในห้อง Master Bedroom เนี่ยก็จะมีในส่วนที่เป็น Walk-in Closet นะครับ สามารถทำเป็นโต๊ะแป้งขนาดใหญ่ตรงนี้นะ หรือว่าจะทำเป็นมุมโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆก็ได้ครับ แล้วก็พื้นที่ Walk-in Closet เนี่ยจะมีแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหลังนะครับ เปิดระบายอากาศได้ด้วย Built in ตู้เสื้อผ้าเนี่ยได้สูงๆเลย เพราะว่าฝ้าเพดานในห้องเนี่ยสูง 2.8 เมตรเช่นกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ คุณสามารถอาจจะกั้นประตูเป็นสัดส่วนก็ได้ หรือว่าจะเปิดโล่งๆแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ต้องบอกว่าโครงการ Grande Pleno พหลวิภาวดี 2เนี่ยมีความน่าสนใจมาก ๆ หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ location นะที่อยู่ใกล้กับ hub สำคัญนะครับอย่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับเดินทางไปช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยต่าง ๆ เนี่ยสะดวกสบายอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงต้นคลิปนะสำหรับในเรื่องการเดินทางเข้าออกเมืองเนี่ยก็จัดว่าสะดวกสบายนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราขับรถแล้วจะใช้โทเวย์เนี่ยตรงแนวถนนพหลโยธินด้านหน้าก็จะมีทางด่วนดอนเมืองโทเวย์พาดผ่านเลย จุดทางขึ้นทางด่วนที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะต้องวนไปขึ้นตรงหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับตีโค้งขึ้นทางถนนรังสิตนครนายกนะหรือว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับสถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีรังสิตซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโครงการครับสำหรับในเรื่องของสถานศึกษานะครับทางถนนพหลโยธินฝั่งขาออกเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอยู่ไม่ไกลจากโครงการนะครับกับรถขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงนะถ้าสมมุติว่าใครเจ็บป่วยเนี่ยโรงพยาบาลใกล้โครงการที่สุดก็คือเปาโลรังสิตนะครับอยู่ตรงฟิวเจอร์พาร์คนั่นเองนะครับเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ location แล้วก็ product เนี่ยที่นี่ก็มีความน่าสนใจมากทีเดียวครับก็น่าจะได้รายละเอียดของโครงการ Grande Pleno พหลวิภาวดี 2 ไปครบถ้วนนะครับถ้าใครกำลังมองหาบ้านทาวน์โฮมหรือว่าบ้านแฝดหน้ากว้างอยู่เนี่ยที่สามารถเดินทางเข้าออกทางถนนพหลโยธินได้สะดวกใช้ทางด่วนดอนเมืองโทเวย์ได้สะดวกที่สำคัญก็ใกล้ห้างด้วยเนี่ยลองเข้ามาชมโครงการได้ทุกวันนะครับว่าแบบบ้านเนี่ยถูกใจหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าใครอยากให้รายการ The Living by อยู่สบายพาไปชมบ้านทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดที่ไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับมีโอกาสก็จะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกัน วันนี้ออมต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกด subscribe channel จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอยากให้เราพาไปดูที่ไหนพิมพ์กันไว้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ